ดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันค่ะ หลังจากที่มีเหตุไฟไหม้โรงงานวินโพรเสสนะคะที่จังหวัดระยอง ซึ่งที่นี่เนี่ยมีของกลางที่เป็นเก็บพวกสารเคมีต่างๆ ที่เป็นของกลางหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยศาลท่านก็มีคำตัดสินมาแล้วว่าให้จำกัดให้กำจัดสารต่างๆเหล่านี้นะคะ สารเคมีเหล่านี้จนกลายมาว่ามาพบว่าบรรดาสารเคมีต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่ได้ถูกกำจัดเสียทีนะคะจนมาเกิดเหตุไฟไหม้ชาวบ้านเขาก็ตกอกตกใจมีความหวาดกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยก็เพราะว่ามันคือสารเคมีจนกระทั่งล่าสุดที่มีการไปจับตัวนายโอภาสกรรมการของโรงงานเก็บกากสารเคมีวินโพรเสสได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงเจ้าตัวเนี่ยกำลังจะพยายามไปที่เอกอุทัยที่ถูกสั่งปิดเพราะว่ามีการลักลอบกำจัดของเสียอันตรายเช่นเดียวกันแล้วพอไปตรวจสอบนะคะก็ไปเจอแฟ้มเอกสารบางส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกันกับการรับของเสียมาจากเอกอุทัยหลักฐานต่างๆทั้งหมดเนี่ยตำรวจก็ยึดเอาไว้หลังมีการนำหมายศาลไปตรวจค้นไปที่วินโพรเสสก่อนนะคะที่มาบตาพุดระยองตอนเก้าโมงเช้าเมื่อวานมีการไปตรวจสอบสารเคมีอันตรายที่ถูกนำมาจากที่ไหนบ้างเพื่อจะนำไปประกอบในการดำเนินคดีกันต่อไป ในการเข้าตรวจค้นโรงงานนะคะเกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจภูธรมาบตาพุดจับนายโอภาสกรรมการโรงงานเก็บกากสารเคมีวินโพรเสสข้อหาก็คือฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานเจ้าหน้าที่และข้อหาครอบครองวัตถุอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาตตั้งแต่คืนของวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาตอนนั้นเจ้าตัวกำลังไปที่เอกอุทัยนะคะสาขาศรีเทพที่เพชรบูรณ์และปรากฏว่าทั้งสองที่นี้จากเอกสารก็ยิ่งชัดเจนว่ามีความเชื่อมโยงกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของทั้งสองบริษัทมีกรรมการบริหารคนเดียวกันด้วยซ้ำก่อนที่ตัวของนายโอภาสนะคะจะถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดระยองพร้อมกับการคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเจ้าตัวยังมีหมายจับที่ภาชีพระนครศรีอยุธยาแล้วคาดว่าจะมีตามมาอีกไม่ต่ำกว่า สิบสี่ คดีค่ะ
ล่าสุดนะคะเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาตำรวจสภ.ภาชีค่ะคุมตัวนายโอภาสมาถึงสถานีตำรวจภูธรแล้วแล้วก็คุมตัวไปสอบสวนใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะคะก่อนที่ตัวนายโอภาสจะถูกนำเข้าไปควบคุมตัวในห้องควบคุมผู้ต้องขังทางด้านของพันตำรวจเอกปิติพันธ์กฤษดากรณอยุธยาค่ะท่านผู้กำกับสภ.ภาชีบอกว่าหลังจากนายโอภาสเนี่ยถูกตำรวจสภ.มาบตาพุดคุมตัวได้ฝากขังศาลระยองก็ได้ให้ทนายยื่นประกันตัวออกมาหลักทรัพย์ สองหมื่น บาทนะคะตำรวจสภ.ภาชีก็เลยเดินทางเข้าไปอายัดตัวทันทีค่ะก่อนที่จะคุมตัวมาที่นี่ดำเนินคดีต่อไปซึ่งก็ยังไม่ได้มีการสอบสวนอย่างละเอียดเพราะอาการล่าสุดของนายโอภาสก็คือมีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียค่ะจากการเดินทางประกอบกับอายุมากแล้วมีโรคประจำตัวหลายโรคก็เลยขอทางเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ให้ปากคำตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะมีการนำตัวมาสอบสวนอีกครั้งในวันนี้พร้อมแจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือปลอมแปลงเอกสารเพราะมีผู้ร้องทุกข์ดำเนินคดีเอาไว้ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีใครมายื่นขอประกันตัวค่ะ
อืม
ยังครับยังยังยังไม่มีเพราะมาคนเดียวญาติไม่มีใครนะครับตอนนั้นเป็นสิทธินะครับการประกันตัวเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วตามกฎหมายนะครับ แต่ตอนนี้ เขาถูกควบคุมตัวในข้อหาปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมนะครับปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมก็เดี๋ยวตรงนี้เรามาว่าในเรื่องของ ของ ข้อหาตามหมายจับอันนี้ครับ
ที่ภาชีเป็นปลอมและใช้เอกสารปลอมนะคะ ส่วนทางด้านของท่านพันตำรวจเอกปิติพันธ์ยังบอกด้วยว่าความเชื่อมโยงเรื่องการลักลอบนำสารเคมีเถื่อนเอามากักเก็บเอาไว้ที่โกดังร้างในพื้นที่ภาชีหรือไม่เนี่ยอันนี้กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนแล้วก็ขยายผลของการเชื่อมโยงก็อย่างที่บอกว่าที่ภาชีเนี่ยเป็นเรื่องของเอกสารปลอมนะคะ